สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนกีตาร์ตีคอร์ดง่ายๆ ฝึกกันไปทีละท่อนนะครับ กับเพลงง่ายเกินไปของวง The Sun นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในการทำคลิปนะครับ ใครที่ยังจับคอร์ดไม่ได้ก็กดดูที่ใต้คลิปนะครับ ผมจะมีลิงก์หัดจับคอร์ด สำหรับมือใหม่ไว้ให้นะครับ มาดูวิธีการตีคอร์ดกันเลยนะครับ วิธีการตีคอร์ดผมก็จะแบ่งออกเป็น2แบบนะครับ เป็นแบบเต็มห้องและก็ครึ่งห้องนะครับ เต็มห้องผมก็จะใช้เป็นแบบ ลงลงขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็ ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ถ้าเป็นไอคอร์ด F นะครับคอร์ด F ถ้าว่าใครที่ว่าจับเต็มๆไม่ได้เราก็จับแบบง่ายๆนะครับ หรือว่าจับแบบ F major 7 นะครับ จับ F 3 นิ้วได้นะครับ อันนี้ผมก็จะจับแบบเต็มๆนะครับ แต่ผมไม่ทาบนะครับ ผมขี้เกียจทาบ เดี๋ยวคนอื่นจะมาหัดทาบตามนะครับ ไม่ต้องทาบก็ได้นะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง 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 ลงขึ้นขึ้นลงลงจะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการตีคอร์ดแบบ เต็มห้องนะครับ หรือว่าถ้าว่าใครที่ว่าไม่ถนัดใส่ลงขึ้นเข้าไปก่อนที่จะเปลี่ยนคอร์ดเราก็ตัด เหลือเฉพาะลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ เราใช้เป็นวิธีนี้ได้นะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนลง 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 ลงขึ้นขึ้นลงลง มันง่ายเกินไปใช่ไหม ที่ฉันยอม ก็เพราะรักเธอจึงยอมทุ่มเท ทุกอย่าง เธอได้ฉันมาง่ายไป ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับถ้าว่าเราไม่ได้ใส่ลงขึ้นเข้าไป แล้วมันก็จะมีเป็นแบบครึ่งห้องด้วยนะครับครึ่งห้อง ก็เยอะเหมือนกันนะครับในท่อนแรกนะครับในท่อนแรกเห็นแววตาก็รู้ในท่อนนี้เราก็จะเล่นเป็นแบบครึ่งห้องนะครับครึ่งห้องก็คือเราตีลงไปก่อน2ครั้งนะครับแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับ ลง ลงลงขึ้นลงไอ้ลง2ครั้งนี่มันจะ ห่างกันนิดนึงนะครับ ลง ลงลงขึ้นลงเป็นแบบนี้นะครับ ลง ลงแล้วก็พอว่าเราจะเปลี่ยนคอร์ดก็ลงขึ้นแล้วก็มาลงอีกคอร์ดหนึ่ง ลง ลงลงขึ้นลง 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 สำหรับครึ่งห้องก็จะประมาณนี้นะครับหรือถ้าว่ามือใหม่ที่ว่ายังใส่ลงขึ้นไม่ได้ก็เราก็ตีแค่ลง2ครั้งก็พอนะครับเราไม่ต้องใส่ลงขึ้นก็ได้นะครับ เราตัดออกได้เหมือนกันนะครับ ลง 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 ลงจะประมาณนี้นะครับ เห็น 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 เห็นแววตาก็รู้ ฉันเข้าใจ ไอ้ฉันเข้าใจตรงนี้มันจะเป็นเต็มห้องนะครับมันจะเป็นไอ้ครึ่งห้องอยู่แค่2คอร์ด A minor กับ G เห็นแววตาก็รู้ฉันเข้าใจ สิ่งไหนเธอ ต้องการ ถ้าว่าเราไม่ได้ใส่ลงขึ้นมันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันไปทีละท่อนเลยนะครับว่าเราจะเล่นกันยังไงบ้างนะครับ เริ่มในท่อนแรกก็เป็นท่อน intro นะครับ ผมก็จะส่งมาจาก A minor ก่อนนะครับตีลงไป9ครั้งนะครับ9ทีนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9แนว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 แล้วก็มาต่อด้วยคอร์ด F นะครับคอร์ด F แล้วก็ต่อด้วยคอร์ด G ต่อด้วย E minor ต่อด้วย A minor ต่อด้วย F ต่อด้วย D minor แล้วก็ต่อด้วย E นะครับแล้วก็ปิดท้ายส่งไปทีหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในท่อน intro ดูตัวอย่างช้าๆนะครับ เป็นตีคอร์ดแบบเต็มห้องหมดเลยนะครับ เราส่งมาจาก A minor ก่อน9ครั้งนะครับ 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9แนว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  แนวแนวแนว แนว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  แนว แนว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  แนวแนวแนว แนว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  มันจะปิดท้ายไอ้คอร์ด E ตีลงไปทีเดียวก็คือในคอร์ด E แรกเราจะตีลง ลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วทีนี้เราก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปลงขึ้นแล้วก็ ลง ลงทีสุดท้ายมันจะไปอยู่ในคอร์ด E อีกห้องหนึ่งนะครับ มันก็เป็นการแถมไปทีหนึ่ง แล้วก็มาร้องเห็นแววตาก็รู้เรามาลง A minor ตรงคำว่าเห็นเลยนะครับ A minor จะตีแค่ครึ่งห้องนะครับ เห็นแววตาก็รู้ รู้ลงคอร์ด G ครึ่งห้องเหมือนกันรู้ฉันเข้าลง D minor เต็มห้องนะครับเข้าใจ สิ่งลง F นะครับหรือว่าเป็น F major ก็ได้นะครับ F major 7 นะครับไม่ใช่ F major F major ก็คือ F นี่แหละครับ ถ้า F major 7 ก็คือแบบนี้แต่ถ้า F major ก็ธรรมดา ก็คือ F ธรรมดา สิ่งไหนเธอลงคอร์ด G คอร์ด G ครึ่งห้องเธอ ต้องการลง A minor นะครับ A minor กลับไปตีเต็มห้องนะครับการ ขอแล้วมาลง A minor อีกทีหนึ่งตรง คำว่าขอนะครับเราลง A minor ตรงคำว่าต้องการตรงนั้นเราจะตีเต็มห้องแต่พอเรามาลงขออะไรก็ยอมเราลง A minor แค่ครึ่งห้องนะครับ ขออะไร ก็ยอมยอมลงคอร์ด G ยอม ให้เหมือนลงคอร์ด D minor D minor เต็มห้องนะครับ คอร์ด G ตรงคำว่ายอมแค่ครึ่งห้องนะครับบางครั้งก็พูดข้ามไปบ้างนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะเปลี่ยนกันนะครับ ก็จะสังเกตในตัวหนังสือนะครับผมจะวงเล็บไว้นะครับสำหรับคอร์ดที่เล่นเป็นครึ่งห้องนะครับ ถ้าตรงไหนไม่ได้วงเล็บไว้ก็จะเป็นเต็มห้องนะครับสังเกตตรงนั้นนะครับบางทีผมอธิบายไม่หมดนะครับทุกคอร์ดนะครับ ก็จะสังเกตกันได้ในตัวหนังสือบ้างนะครับ ขออะไร ก็ยอมให้เหมือนเคย ทุกอย่างทุกอย่างอย่างก็ลงคอร์ด F นะครับอย่าง F เป็นครึ่งห้องนะครับอย่าง ที่เธอลงคอร์ด G ครับคอร์ด G ครึ่งห้องเหมือนกันเธอเรียกหาหาลง A minor เต็มห้องหา แต่มาวันนี้แต่มาตรงนี้เราไว้เป็นท่อนหลังนะครับเดี๋ยวเราดูท่อนนี้ก่อนเห็นแววตาก็รู้ผมจะทำให้ดูไปแบบช้าๆนะครับ <coughs> 3 4เห็นแววตาก็รู้ ฉันเข้าใจ สิ่งไหนเธอ ต้องการ ขออะไร ก็ยอมให้เหมือนเค ย ทุกอย่าง ที่เธอเรียกหา แต่มาลงคอร์ด D minor นะครับครึ่งห้องนะครับแต่มาวันนี้เธอทิ้ง E minor ครึ่งห้องเหมือนกันทิ้งกันไปไม่เหลือเหลือลง A minor เต็มห้องครับเหลือ เยื่อใยที่เคยพึ่งลง D minor ครึ่งห้องพึ่งพอใจบัดนี้นี้ลง E minor ครึ่งห้องนี้ไม่มีค่าพอพอลง A minor เต็มห้องครับพอ สิ่งที่มี เดี๋ยวไว้เป็นท่อนหลังดีกว่าเดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับพอเราเล่นหลายๆคอร์ดเดี๋ยวจะงงนะครับเดี๋ยวทำให้ดูติดๆในตรงนี้ก่อน แต่มาวันนี้เธอทิ้งกันไปไม่เหลือ เยื่อใย ที่เคยพึ่งพอใจบัดนี้ไม่มีค่าพอ สิ่งที่มีลงคอร์ด D minor ครึ่งห้องครับสิ่งที่มีความหมายมันเหลือ E minor ครึ่งห้องเหมือนกันเหลือเพียงความว่างเปล่าเปล่าลง A minor เต็มห้องเปล่า เธอยังไม่พอ เปล่า A minor เต็มห้องครับเปล่า เธอยังไม่พอยังมาหลอกยังมาหลอกหลอก คอร์ด F ครับเต็มห้องเหมือนกันครับจริงๆตรงนี้มัน จะเป็น แค่ครึ่งห้องก็ได้นะครับหรือว่าเราจะตีลงแค่ทีเดียวก็ได้นะครับถ้าเป็นหลายๆคอร์ด ยังมาหลอกลวงเป็น ของตายมันจะลงแบบนี้นะครับคอร์ดถูกหรือเปล่า ยังมาหลอกลวงเป็นของตายหลอกก็คือคอร์ด F ลวง E minor เป็นคอร์ด D แล้วของคอร์ด C แล้วตายมาลงคอร์ด G นะครับแต่ทีนี้ผมจะตัดมาเหลือ แค่คอร์ด F กับคอร์ด G นะครับยังมาหลอกหลอกลงคอร์ด F เต็มห้องไปเลยยังมาหลอกลวงเป็นของตายตายลงคอร์ด G ตีเต็มห้องเหมือนกัน ตาย มันง่ายเกินไปใช่ไหม แล้วไปต่อในต้นมันอ้ายเกินไปใช่ไหมมันอ้ายมันอ้ายมันให้มันง่าย เพี้ยนเพี้ยนสุดๆ <laughs> มา ดูท่อนนี้ติดๆก่อนนะครับ สิ่งที่มีความหมายมันเหลือเพียงความว่างเปล่า เธอยังไม่พอยังมาหลอกลวงเป็น ของตายมันง่ายเกินไปใช่ไหม ใช่ไหมไหมลงคอร์ด F นะครับ F ก็คือเต็มห้องนะครับ ไหม ที่ฉันยอมลงคอร์ด G ครับเต็มห้องเหมือนกันยอม ก็เพราะรักเธอจึงยอมลง E minor เต็มห้องเหมือนกันยอมทุ่มเท ทุกอย่างอย่างลง A minor เต็มห้องครับอย่าง เธอได้ฉันมาง่ายง่ายลง F เต็มห้องเหมือนกัน ง่ายไป ไม่เสียดายได้ลง D minor เต็มห้องเหมือนกันได้ เธอไม่เคยห่วงแหน เธอไม่เคยห่วงแหนมันจะลงแล้วแต่คนร้องนะครับตรงนี้มันจะลงตรง คำว่าหวงก็ได้หรือว่าตรงคำว่าแหนก็ได้นะครับลงคอร์ด E ตีเต็มห้องนะครับหวงแหนหรือว่า ไม่เคยเสียดาย เธอไม่เคยหวงแหน แต่ว่าถ้าเราร้องเร็วหน่อยหวงแหนมันก็จะไปลงในคอร์ด จะไปลงในคำว่าแหนแต่ถ้าเราร้องหวงแหนมันจะลงในตรงคำว่าหวงนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนร้องนะครับ จะสังเกตได้ว่าในท่อนนี้ก็จะเล่นเป็นเต็มห้องหมดเลยนะครับในท่อนไอ มันง่ายเกินไปใช่ไหมนะครับ มันมีปิดท้ายโดยการตีลงไปทีหนึ่งด้วยหลังจากคอร์ด E นะครับ ได้ เธอไม่เคยห่วงแหน เราแถมลงไปทีหนึ่ง ก่อนที่จะไปต่อในท่อนฉันคอยห่วงใยและเฝ้าใจ เดี๋ยวดูตัวอย่างติดๆในท่อนนี้ก่อนครับ <laughs> พูดมากหมดเสียงนะครับ มันง่ายเกินไปใช่ไหม ที่ฉันยอม ก็เพราะรักเธอจึงยอมทุ่มเท ทุกอย่าง เธอได้ฉันมาง่ายไป ไม่เสียดาย เธอไม่เคยห่วงแหน แล้วเราก็ ลง A minor ไปก่อนนะครับก่อนที่จะขึ้นท่อนต่อไป เป็น A minor ครึ่งห้องนะครับ ฉันคอยลงไอ้คอร์ด G ตีครึ่งห้องเหมือนกันนะครับคอย ห่วงใยใยลง D minor ตีเต็มห้องครับใย และเฝ้า ใจ แล้วมาลงคอร์ด F ก่อนที่จะร้อง ไม่อยากให้เธอทิ้งไป F ตีแค่ครึ่งห้องนะครับ ไม่อยากให้เธอลงคอร์ด G คอร์ด G ก็ครึ่งห้องเธอทิ้งไป ไปลง A minor A minor ตี เต็มห้องนะครับ ตรงคำว่าไป แล้วก็ลง A minor ก่อนที่จะร้องฉันยอม เราลงแค่ครึ่งห้องนะครับ A minor คอร์ดหลังนะครับไอ้ตรงคำว่าไปเราตีเต็มห้องแล้วเรามาลงอีกครึ่งห้องก่อนที่ร้องฉันยอม ไม่อยากให้เธอทิ้งไป ฉันยอม นึกออกนะครับยอมเราลงคอร์ด G ครึ่งห้องเหมือนกันยอมหมดแล้วแล้วลงคอร์ด D minor เต็มห้องครับแล้วที่ฉันมี แล้วก็ลงคอร์ด F ลงไปก่อนเพียงอยากให้เธอเห็นใจ ลงคอร์ด F ครึ่งห้องนะครับ เพียงอยากให้เธอลงคอร์ด G นะครับครึ่งห้องนะครับเธอเห็นใจ ใจลง A minor เต็มห้องนะครับ ใจ แต่มาวันนี้แล้วก็กลับไปซ้ำแต่มาวันนี้เธอทิ้งกันไป ก็ได้นะครับกลับไปซ้ำมันก็เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราดูท่อนนี้ตัวอย่างติดๆนะครับ ผมทำให้ดูช้าๆนะครับลง A minor ไปก่อน ฉันคอยห่วงใย และเฝ้า ใจ ไม่อยากให้เธอทิ้งไป ฉันยอม หมดแล้วที่ฉันมี เพียงอยากให้เธอเห็นใจ แต่มาวันนี้เธอทิ้งกันไปไม่เหลือมันก็จะกลับไปซ้ำเหมือนเดิมนะครับก็น่าจะได้นะครับสำหรับเพลงนี้นะครับผมก็หมดเสียงแล้วนะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรต่อนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย17 นาทีกว่า